กระซิบบอกเล่าขอนำเสนอรถกระบะมือสองสวยๆ รุ่นยอดนิยมนะคะ เชฟโรเลตตาหวานรถปี 07 ตัวท็อปค่ะ ภาษี 68 เอกสารพร้อมโอนนะคะ รถสีดำ สวยดุดัน เครื่องดี เกียร์ดี พร้อมใช้งาน เครื่อง 2,500 ซีซี โบ 3,000 ปาก 44 รีแมปใช้งานแล้วนะคะ วัดบูธมีค่ะ พวงมาลัยคอพับ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า เพลงเพราะภายในดูสะอาด ล้อแม็ก CE 27 ราคา 139,000 บาท ต่อรองกันได้นะคะ รถเน้นตามสภาพค่ะ เป็นรถกระบะมือสองผ่านการใช้งานมาแล้ว มีเสื่อมโทรมบ้างบางจุดบางที่ตามอายุและกาลเวลานะคะ สนใจรถยนต์คันนี้พิกัดนัดดูรถได้แถวบางแสนจังหวัดชลบุรี โทรคุยโทรนัดล่วงหน้าโทรอัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางกันนะคะ เพื่อความสะดวกและประโยชน์ของท่านเองค่ะ แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ